สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะจู่ๆก็มาเฉยเลยนะคะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ว่าที่ตลาดน้ำมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามคลิปนี้กันให้ดีนะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ
Losing all my focus, I can't even control
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวที่ตลาดน้ำอยุธยากันนะคะ วันนี้ก็จะมาลงผิวนะคะ งานหน้านะคะ แล้วก็งานผิวอะไรต่างๆนะคะ ว่าไอเทมตอนนี้ใช้อะไรอยู่
You're from another planet. I've never felt like this.
มาเริ่มด้วยที่ตัวแรกกันเลยนะคะ มันก็คือเซรั่มสตอนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องใช้เองแล้วเพราะว่ามันแบบยังไงอะมันลดสิวนี่คืออันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องลดริ้วรอย อันเนี้ยใช้อันนี้ใช้จริงค่ะ ใช้แบบ คิดว่าคงไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าทำให้หน้าแบบหายได้อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น รองพื้นนะคะ ของ ชีนะคะ แบบนี้เลย รู้ยังใครทำชี นี่ แล้วก็เกลี่ยไปที่ใบหน้านะคะ ชอบตัวนี้เพราะว่ามันแมตต์นะ แล้วก็สีทำมาแบบมันเหลืองด้วย โอเค เกลี่ยแป๊บนึง ต่อมานะคะก็เราก็จะเขียนคิ้วนะคะ เป็นตัว Novo ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สั่งมาจาก Shopee ใช้อยู่ตัวเดียวเพราะว่าหัวมันเล็ก หัวมันเล็กมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเขียนง่ายนะคะ มาเริ่มมาเลย ใช้แปรงเพื่อให้หัวมันฟุ้งนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทาตาด้วยตัวเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ของสำเพ็ง 35 บาท ใช้ได้นานคุ้มค่า สีที่จะใช้ประจำก็คือสีทองนะคะ แค่ไปเดินตลาดน้ำป่ะ อะไรส่วนกระทบที่แบบ ส่วนที่กระทบโดนแสง ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นของซิวันนานะคะ ตัวนี้ เราก็ได้ไปดัดขนตามาแล้วนะคะ ดัดก็เหมือนไม่ดัดนะคะ เพราะว่าไม่มีขนตานั่นเองนะคะ เราจะมาปัดกัน มองต่ำๆไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาสคาร่าเนี่ยแหละค่ะ ปัดคิ้วด้วยให้มันตั้งขึ้นฟุ้งๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาลงลิปกัน วันนี้เบาๆเนาะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะลงลิปเป็นตัวนี้กันเลยนะคะ ที่นำมารีวิวนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะซึมเร็วนะคะ มาเดี๋ยวเราให้ดูเนื้อครีมกันเลยนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อกึ่งเซรั่มเหลวๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ทาเลย อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ สองข้างเลย เราก็จะมาทากัน ตัวนี้คือทาแล้วมันจะรู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้นมาหนึ่งระดับเนี่ย แห้งไปเลย กลิ่นก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลิ่นเคที่ดอลก็คือดอกไม้อะไรอย่างนี้ อ่อนๆ หอมๆ เห็นไหมว่ามันจะกระจ่างใสขึ้นมาหนึ่งระดับ ตัวนี้นะคะเขาจะเน้นเป็นกลูต้านะคะ ส่วนตัวแล้วชอบทาแบบกลางวันนะคะ ผสมกับตัวนี้ เพราะว่าเป็นคนผิวแห้ง ตัวนี้นะคะจะเป็นไฮยาลูรอนนะคะ ตัวสีม่วง จะบอกว่าตัวนี้เป็นกลิ่นที่ปลื้มมาก เพราะว่าชอบแบบลาเวนเดอร์อะไรอย่างนี้ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ นี่นะคะเนื้อ หอมไม่ไหวแบบเนี้ย มันจะแตกตัวเป็นน้ำแบบนี้เลยค่ะ โลชั่นวิตามินอีเข้มข้น แต่เข้มข้นจริงเห็นปะ เนื้อมันจะข้นกว่าตัวสีชมพูเห็นไหมใช่ไหม เนี่ยแล้วคือกลิ่นมันหอมมากทุกคน มันเหมือนโลชั่นน้ำหอมอะไรดีๆนี่เลยนะคะ ก็คือเดินก็คือคนก็ทักอ่ะเนี่ย โอ้ตบแรงมาก ส่วนตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวสีส้มตัวนี้นะคะ ใครที่อยากขาวบอกเลยว่าแนะนำนะคะ เพราะตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีเข้มข้น แบบนี้เลย เนื้อกึ่งเซรั่มแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีเข้มข้นมากๆนะคะ ใครที่มีรอยจุดด่างดำตามแข้งตามขาน้ำเหลืองไม่ดีอ่ะ ตัวนี้โบกไปเลย นะคะ ส่วนตัวคือชอบ รู้สึกว่ามันจางไวเนี่ย ข้อศอกด้านก็คือทาได้เลยนะคะ 3 ตัวนี้จะช่วยบำรุงเน้นๆนะคะ มันเข้มข้นทั้ง3สูตรนะคะ ตัวนี้จะเร่งผิวใสลดรอยจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้สีม่วงนะคะ กลิ่นหอมมาก ย้ำว่าหอมมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นผิวนุ่มเด้งนะคะ ผิวชุ่มชื้น อุ่นน้ำ อุ้มน้ำอะไรต่างๆนะคะ จะนิ่มและเด้งมาก ตัวนี้เป็นเนื้อวิตามินอ ีเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้รักนะคะ เพราะว่าเป็นกุต้าและเร่งความขาวเนี่ย อันเนี้ยจะใช้คู่กันเนี้ยตลอด ส่วนอันเนี้ยจะใช้ตอนกลางคืนหรือเวลาแบบผิวแห้งๆเนี้ยจะใช้นะคะ ไปต่อไปเราไปที่ตลาดน้ำอโยธยากัน
Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah, keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry eyed.
ก็ฝากติดตามคลิปน้องด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนลุงหน้าจะเป็นอะไร จะเอาสินค้าตัวไหนมา ก็ฝากติดตามอีกเช่นเคยนะคะ ไปค่ะสวัสดี